สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนเลยนะครับ วันนี้นิ้งหน่องก็จะมาร้องเพลง คือมีคนขอมาทางไอ้ inbox ครับว่าอยากฟังเพลงผู้หญิงลืมยาก นิ้งหน่องไม่รู้ว่าเป็นเพลงของใคร เป็นเพลงของใครร้องครับ ก็เลยเข้าไป search ในไอ้ Google ดู แล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ว่าเป็นเพลงของใคร ก็เลย รู้ว่ามันเป็นเพลงของไอ้มันมีอยู่สองศิลปิน มันเป็นเพลงของวงพิงค์ วงพิงค์เป็นแบบคือเป็นต้นฉบับ ไอของผู้หญิงลืมยาก และอีกไอวงหนึ่งไอคือเป็นพี่วิทย์ไฮเปอร์ร้อง ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ ที่เพื่อนๆขอมา ไอที่มีคนขอมาทาง inbox ครับว่า ไอ ขออยากฟังเพลงของใครร้องกันแน่ เป็นวงพิงค์หรือวงไอของพี่วิทย์ไฮเปอร์ร้อง เพราะว่ามันมีอยู่ สองไอศิลปิน แต่ก็ลองไม่ได้ แต่ก็ลองฟังหลายรอบก็เลยแบบจะมาลองให้ฟัง ขอเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับก็แล้วกัน ขอเป็นไอ้วงพิงค์ร้องก็แล้วกัน ไปฟังกันเลยครับ ผู้หญิงลืมยากวงพิงค์ เธอเป็นผู้ชาย เธอก็คงจะไม่ลำบาก คงไม่ยากเย็นกับการลบลืมเรื่องของเหล่านั้น เพียงแค่ข้ามคืนอาจลืมร้อยพันวันที่ผ่าน แค่เธอนั้น ได้พบใครอีกคน กับตัวฉันนั้นตรงข้ามกันกับเธอทุกอย่าง เพียงแค่วูบเดียวที่ฉันคิดถึงเรื่องเหล่านั้น ก็มีน้ำตา ยังเสียใจอย่างนี้มานาน อาจมีใครจิตดีผ่านเข้ามา ก็ยังไม่ลืมบางคนที่คุ้นตา เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่จริงแล้วลืมยาก ถ้าร้องและใครมากก็มักจะฝังใจ อยากทำไม่ได้เหมือนอย่างเธอไม่รู้วันไหน ต้องรอถึงเมื่อไหร่ หรือต้องรอถึงวันตายจะลืมเธอ อาจเป็นเพราะเธอมีหัวใจเพื่อวันข้างหน้า แต่ตัวฉันนั้นวางหัวใจไว้กับความหลัง ภาพที่เห็นกัน ดูเหมือนฉันดีขึ้นทุกอย่าง แต่ความจริง ไม่ใช่เลย รอยยิ้มยังเคยจะมีมันหายไป เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่จริงแล้วลืมยาก ถ้าลองรักใครมากก็มักจะฝังใจ อยากทำไม่ได้เหมือนอย่างเธอไม่รู้ไหน ต้องรอถึงเมื่อไหร หรือต้องรอถึงวันตายจะลืมเธอ เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่จริงแล้วลืมยาก ถ้าร้องรักใครมากก็มักจะฝังใจ อยากทำไม่ได้เหมือนอย่างเธอไม่รู้วันไหน ต้องรอถึงเมื่อไหร หรือต้องรอถึงวันตายจะลืมเธอ จบแล้ว